ขอให้ผลบุญช่วยมีแต่สุขอยู่ร่มพ้นยองดอกบัวแดงเด้อแม่เด้อ อนุโมทนาสาธุสาธุ
ครับผม
นะครับหลวงพ่อครูบาอาจารย์นะครับเดินทางมาจากสุไหงโกลกนะครับด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง
อันนี้ลุงผมเองลุงลุงลุงใหญ่พี่ชายคนโตเลยอันนี้คนรองรองลงมาคนรอง
นะครับในนาม
พี่ชายพ่อพี่ชายไอพี่ชายแม่ผมครับผมอันนี้ลุงใหญ่อายุมากแล้วไอพี่ชายคนโตอันนี้ รองมา <laughs> รองลงมา อันนี้บุญกฐินสามัคคีครับผมที่ที่หมู่บ้านนะหมู่บ้านเดี๋ยว พาดู
กราบถวายการต้อนรับรวมกับของหลวงตาสมบูรณ์นะครับเดินทางมาจากสุไหงโกลกนะครับเป็นมารับพี่น้องนะครับกราบอนุโมทนาในความเมตตา
นี่ต้นกองเงินกฐินนะต้นกองเงินกฐินครับผม อันนี้เป็น บริวาร
นะครับในการ
ของกองกฐิน
เมตตาพี่น้อง
<laughs> ตกใจกำนันกำนันอันนี้กำนันหมู่บ้านนะกำนันนะเนี่ยเป็นกำนันครับผม
ที่พระสงฆ์วัดเปือยนะครับชาววัดเปือยนะครับมีเมตตา
เป็นกำนัน พระคุณเจ้าครับผมแล้วก็เป็นรูปพระประธานในศาลาการประเรียนครับผม
นะครับกรุณาเมตตาเดินทางมาร่วมทอดกฐินนะครับมาเป็นงานบุญให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านเปื่อยที่พระสงฆ์
ยังเป็นสำนักสงฆ์อยู่ครับผมยัง
บ้านเปื่อย ขออนุโมทนาสาธุนะครับกับทุกทุกท่าน
ยังไม่ได้เป็นวัดนะยังไม่เป็นวัด
นะครับขอบคุณในความเมตตาของครูครูบาอาจารย์นะครับเดินทางมาฮอดแล้วนะครับพี่น้องเข้ากันเตรียมน้ำเตรียมทางมาถวายหลวงปู่ครูบาอาจารย์เด้อมาถวายการต้อนรับนะครับเมื่อนี้หลวงปู่ครูบาอาจารย์เพิ่นเดินทางมาจากสุไหงโกลกนะครับเป็นเมตตาพี่น้องชาวบ้านเปื่อย
หา หา หาเงินเนาะหาเงินปัจจัยแหละเพื่อเพื่อจะสร้าง ซื้อที่เพิ่ม สร้างวัด เดี๋ยวผมพามาดูข้างนอก
ขณะที่พระสงฆ์บ้านเปื่อยของเฮาอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคนนะครับ
เดี๋ยว นี่กำลัง
พ่อแม่พี่น้องมาร่วมบุญมารวมท่านแล้ว
ทานข้าวกันอยู่
ท่านจังได้ก็ขอให้ได้นะครับ
อันนี้น้าผมคนนี้เป็นน้าผม
ให้เจ้าสุขอยู่ล้นผลที่ก่อกรรมดีให้อยู่แดงมีมีให้อยู่ดีมีแห้งบ่เปลี่ยนแปลงสุขนั้นอายุยืนยาวพันปีอย่าได้ลามีเดชะเกียรติก้องพ้นกะย่องกล่าวขาน
อันนี้เป็นน้าเป็นน้องชายแม่ ชายคนนี้ ลุงถามหานาอยู่ครับสวัสดีครับนาครับสวัสดีครับลุงถามหานาอยู่เล่าๆอยู่คุณศาลา
มีแต่หัว
อันนี้เป็น
ยามยามน้ำยศปรากฏไกลสุขสดใสในเมืองพ้นกลัวเขาทั้งค่าย
เป็นน้องชายแม่ เดี๋ยว
พ่อแต่ดีอย่ามีห่างมากทำลายให้มากมุนความเจ็บเป็นเอ็นอุ่นยาซูมี่ทอน
ผมพา อันนี้จะมี เป็นร้าน ออกโรงทานนะครับผม
เกินให้ หายสิ้นดอกส่วนตานะครับพอแม่นมาท่านบาทที่หนึ่งบุญให้ไหลน้องท่านบาทสองบุญไหลลังเข้า
อันนี้แม่ครัว โอ้ยอันนี้ลุง สวัสดีครับลุงโอ้ยลุง
ท่านบาทสามขอให้บุญของเจ้าน้ำกองยาได้หา
สวัสดีเกกันนาดสวัสดีครับลุง
ท่านบาทสี่แมนที่ทำการสร้างให้สมดังดังใจท่านบาทห้าขอให้ได้ตามสิ่งใจประสงค์ท่านบาทหกยาได้ตกบกลงอันหมู่เงินคำแก้ว
โอ้อันนี้ปัดครับ โอ้ยเขาอยู่ ก็มีแต่ญาติๆกันนะครับผม ใน ในหมู่บ้าน เดี๋ยวพาไปดู
ท่านบาทเจ็ดแล้วนั่น
ดูน้าชายอีกคนนึง
แล้วขอให้บุญของเจ้านำสู้ผู้บายาท่านบาทแปดเพชร
อันนี้ คนนี้ปัญหาเยอะ
อันใดต่างๆแม่นค้าขายก็ได้กำไรนั่นอย่างงามท่านบาทเก้าขอให้สุขสำราญปานอยู่เมืองสวรรค์ฟ้าท่านบาทสีขอให้เป็นขอให้คงลุ่มป่าอันเล่าท่ายามาพาน
โอ้กำลังกำลังทำ ลงทานเดี๋ยวเดี๋ยวได้กินครับได้กิน นมัสการครับหลวงพี่ครับ เนี่ยเนี่ยอันนี้นะนะผมนะผมเป็นน้องชายแม่อันนี้คนนี้ปัญหาเยอะ
ท่านเป็นรอยขอให้สุขสำราญตลอดกาลน่านลำ
แกชอบสร้างปัญหาคนเล่น
ท่านเป็นพันขอให้สุขเงินคำโภคำอันลำคา
อันนี้รวยมากนะเนี่ยเศรษฐีแล้วเนี่ยเศรษฐีแล้วเนี่ยที่นาเจ็ดสิบไร่นะเนี่ยคนนี้เนี่ยรวยมาก
ท่านเป็นหมื่นขอให้อยู่สุขาย่างค้าขาย
เจ็ดสิบไร่แล้วเนี่ยรวยมาก
ให้ชื่นบาน
<laughs> กลับหัวไปแล้ว
ท่านเป็นแสนเป็นล้านขอให้เป็นเศรษฐี
โอเค
มั่งมีเงินหลายๆล้านเด้อพี่น้องอนุโมทนา
ไปแล้ว เดี๋ยวครับหลวงพี่ครับผมยังเลยไหมครับ
สาธุสาธุครับ
ครับครับเดี๋ยวผมไทยอีกรอบเบื้องเดียว ไปดูละ บอกผมไทยแล้วเดี๋ยวอีกรอบเบื้องเดียว อันนี้ยังครับนี่เป็นเป็นอย่างนี้
คุณครูนาดีรัตน์ธรรมแสงจากโรงเรียน
ก๋วยจั๊บโอเคก๋วยจั๊บอันนี้ก๋วยจั๊บลงท่านเห็นป่ะครับ เป็นลงท่านเห็นป่ะ ครับผม อ๋อของของลงทาน
ข้าราชการบำนาญนะครับมาร่วมอนุโมทนาพี่น้องบ้านเปือยนะครับอนุโมทนา
โอ้ยน่ากินแห้ง น่ากินแห้ง
คุณครูประยูรธรรมแสง
ทำกินได้เลยครับของลงทาน อ๋อนี่คือเจ้าของชื่อร้านครับร้านที่ออกโรงทาน แน่ๆไม่ใช่ล่ะ <laughs> ลืมแล้วลืมแล้วลืมแล้วลืมกันแล้ว
คุณครูประยูรคุณครูสุวรรณศรีธรรมแสงนะครับหนึ่งกองคนมาหลวงอนุโมทนาสาธุเป็นเจ้าภาพกฐิน
ลืมกันแล้ว อันนี้เป็นอบต ครับท่านอบตน้องชาย ท่านอบต ถ่ายหน่อยท่านอบตถ่ายหน่อย
หนึ่งกองเพิ่นมาโมทนาด้วยสิอวยพรถือว่าทำบุญสร้าง
ถ่ายลงยูทูบ โอเคครับผมเดี๋ยวแค่นี้ก่อนครับผม
ฝากซื้อท่านขึ้นสวรรค์ให้สุขสันต์ยามีหมองเศร้าสวัสดีดอกมีโชค
เดี๋ยวมาถ่ายอีกรอบนึงครับผมสวัสดีครับสวัสดีตอนนี้ครับสวัสดีก่อนครับผมสวัสดีครับ
โลกไพ่แนวขี้ให้ยามีเขา